สมุทรสาครหรือที่คนส่วนมากเรียกติดปากว่ามหาชัยเป็นจังหวัดที่ติดกับทะเลอ่าวไทยอันอุดมไปด้วยสัตว์น้ำนานาพันธุ์จึงทำให้จังหวัดสมุทรสาครอุดมสมบูรณ์ไปด้วยอาหารทะเลศูนย์กลางแหล่งซื้อมาขายไปของชาวเลยกอาหารทะเลขึ้นบกที่ตลาดสดมหาชัย ตลาดสดมหาชัยตั้งอยู่ริมแม่น้ำท่าจีนใกล้กับศาลหลักเมืองบนถนนสุขาภิบาลตลาดสดที่ไม่เคยหลับไหลมีผู้คนมากมายจับจ่ายซื้อของคึกคักตลอดทั้งวัน สองเท้าก้าวเข้ามาสายตาก็กวาดมองและดูข้าวของทั้งสองฝั่งถนนทั้งแผงค้าแผงขายมีอาหารทะเลมากมายวางเรียงรายจนสุดทางของสดของแห้งทั้งกุ้งหมึกหอยปลาปูปนเปสดใหม่ทุกวัน หากจะสนนราคามีให้เลือกซื้อหากันตามภาษาความพึงพอใจถูกบ้างแพงบ้างก็ว่ากันไปแต่ที่โดนใจคือราคาถูกกว่าตลาดที่อื่นแน่นอนบวกกับตัวเลือกที่มีให้เลือกอย่างหลากหลายเพราะไม่ว่าจะมองหาอาหารทะเลประเภทใดตลาดสดมหาชัยมีทุกสิ่งที่คุณต้องการ
มากันแล้วสดสดโลร้อยเดียวแล้วไปดองไปผัดไปนึ่งกันแล้วหมูม้าแล้ว
หรือใช่ว่าที่นี่จะมีเพียงของสดๆที่ยกพลขึ้นบกจากท้องทะเลประเภทของแห้งอาหารทะเลก็มีให้เลือกช่างเยอะไม่แพ้กันกองโตๆตัวใหญ่ๆทั้งปลาเค็มกุ้งแห้งหมึกแห้งกะปิน้ำปลาเชิญแวะเวียนเข้ามาตลาดสดอาหารจากท้องทะเลไทย เดินมาสักพักจะเห็นอาคารสองชั้นสีม่วงตระหง่านนี่คือสถานีรถไฟสายวงเวียนใหญ่ที่ตั้งต้นรถไฟสายมหาชัยจังหวัดสมุทรสาคร เข้ามาภายในสถานีสังเกตให้ดีทั้งซ้ายและขวาจะเห็นมีร้านขายของต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้ไว้ซื้อหาพร้อมทั้งของสดของแห้งก็มีหรือหากสังเกตดีๆที่นี่ก็คล้ายตลาดล่มหุบขนาดย่อมเลยทีเดียวครับ เมื่อรถไฟแล่นผ่านเหล่าบรรดาพ่อค้าแม่ขายต่างทั้งหอบทั้งหุบร่มที่กลางใบใช้หลีกทางรถไฟผ่านพ้นราง รับรองครับว่าบรรยากาศเช่นนี้ท่านอาจจะไม่เคยเห็นจากที่ไหนมาก่อนแน่นอนกับตลาดสดมหาชัยไม่ไปไม่ได้แล้ว